สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้อาหารนกกันนะคะ จริงๆแล้วอยากจะมาให้อาหารปลาค่ะ แต่มีนกมากินแทนนะคะ นกซีโกนะคะ ในเมืองโกลด์โคสต์ที่เราอยู่นะคะ โกลด์โคสต์ออสเตรเลียจ้ะ ตอนนี้เรามาสามีนะคะ พามาให้อาหารนกกันค่ะ โอเค บ๊ายบาย ยังไม่เลย สวยจังเลย อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ที่เมืองโกลด์โคสต์ ส่วนมากอากาศจะดีตลอดปีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อกันด้วย เรามากันเดินที่สกายวอล์กนะคะ ที่เมาท์แทมมารีนค่ะ
Wow.
เดินดูสะพาน
This is locking.
ดูป่าไม้ที่
Wow.
อนุรักษ์
This is awesome.
ธรรมชาติสวยมากเลยค่ะ
<laughs> Someone scared. Someone to scared <laughs> to go to come. <laughs> Okay, we'll go have a look.
เราจะไปเอง
เฮ้ย มันสวยมากเลยนะเนี่ย
อยากดูเนาะ ความที่อยากดูจ้า โอ้ แทมเมอรีน
Wow. So beautiful. So beautiful. I'm step on here, which is locking, locking, locking. Just here. Locking. Look at the waterfall there. Waterfall there. It's pristine.